ครับ สำหรับเช้ามื้อนี้ก็กราบสวัสดีสู่ผู้สู่คนครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิเป็นสอนการทบทวนการแต่งเพลงครับ การแต่งเพลงลูกทุ่ง เพลงชีวิตทุกๆ เพลงเลยครับ ทบทวนโครงสร้าง เพราะว่ามีคอมเมนต์สายตรงมาหลายๆ ทางว่าให้มันชัดเจนกว่านี้ ก็เลยสินำโครงสร้างในการแต่งเพลงลูกทุ่งมาอธิบายขยายอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับ แล้วก็เอาเป็นสากลจักหน่อยเนาะครับ เอาเป็นทฤษฎีระบบการศึกษาจักหน่อย โครงสร้างที่ผมนำมาเสนอสมัยแต่คลิปก่อนๆ มันก็สิเป็นแบบนี้แหละครับ เห็นบ่ครับ เพลงก็สิมีอยู่ การแต่งเพลงมาตรฐานมันมีอยู่หนึ่งบทแม่นบ่ครับ สองบท แล้วก็บทที่สาม บทที่สี่ มีสี่บทครับ ตอนนี้ไปนี่ มีอยู่สี่บทเนาะครับเนาะ ลักษณะโครงสร้างแบบนี้ครับ เพิ่นเอิ้นว่ากาพย์ยานี 11 เด้อพี่น้อง ที่ผ่านมาผมก็บ่ได้บอกรายละเอียด ก็เลยมีผู้คอมเมนต์เมื่อวานว่าเพิ่นเนี่ย ใส่ว่า ก็เว้าเนาะ เมื่อวานก็สิจ่มๆ ด่าๆ เนี่ย เพิ่นก็ว่า ไสล่ะว่าสอนดี คือบ่มีโครงสร้างทฤษฎีภาคปฏิบัตินำแน่ เป็นจั่งใด โอ้ย พอว่าเพิ่นปั๊บ เพิ่นก็ว่ากลับแม่นอยู่ดอกขาน้อย เนี่ยครับ โครงสร้างแบบนี้เพิ่นเอิ้นว่าเป็นโครงสร้างผังกาพย์ยานี เห็นบ่ครับ เลขศูนย์หมู่นี้เนี่ย เพลงจะมีอยู่สี่บท บทละแปดลมนะครับ บทละแปดลม เนี่ยครับ นี่คือบทหนึ่ง อันนี้คือบทที่สอง อันนี้คือบทที่สาม อันนี้คือบทที่สี่ บทหนึ่งก็มีแปดลมเนี่ยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด บัดนี้เลขศูนย์นี่จะแทนเป็นคำร้อง คือจั่งฉันเธอรักหยังแซ่ เฮาบ่ใส่แปดก็ได้ แต่ว่าการโครงสร้างกาพย์ยานีนี่ที่เป็นมาตรฐานหลักการในการแต่งเพลงลูกทุ่งทั่วไปและขยายไปต่างๆ เนี่ยครับ มันก็สิเริ่มจากเลขศูนย์ คำร้องตัวสุดท้ายของลมนี่ครับ เห็นบ่ครับ มาผูกกับตัวที่สาม ตัวสุดท้ายของลมที่สองก็สิมาผูกกับตัวสุดท้ายของลมที่สาม ตัวสุดท้ายของลมที่สามก็มาผูกกับตัวที่สามของลมที่สี่ บัดนี้ลมที่สี่มันยกครับ มันยก แต่ว่าลมที่ห้าเนี่ยครับ คำสุดท้ายก็ต้องไปผูกกับลมที่หกตัวที่สามคือเก่า บัดนี้ลมที่หกตัวสุดท้ายก็ต้องมาผูกกับลมสุดท้าย ลมที่เจ็ดครับ คือเก่า ลมที่เจ็ดก็มาผูกกับลมที่แปดตัวที่สามคือเก่า นี่ครับ นี่คือบทหนึ่งจะผูกแบบนี้นะครับ ลักษณะตามนี้นะครับ เป็นผังกาพย์ยานี 11 บัดนี้ก็เฮาก็มาสังเกตอีกประเด็นหนึ่งครับ ในเมื่อมันมีอยู่ บทหนึ่งมีอยู่แปดลม หนึ่งลม สองลม สามลม สี่ลม ห้าลม หกลม เจ็ดลม ครับ บัดนี้ครับ บัดนี้ลมที่สี่นี่ครับ ลม เห็นบ่ครับ ลมที่สี่เนี่ย ของบทที่ 1 นี่ครับ ตัวสุดท้ายก็ต้องมาผูกกับลมที่หก เห็นบ่ครับ ลมที่หก ลมที่หกคำสุดท้ายของบทที่ 1 เห็นบ่ครับ ผูก นี่แหละ มันก็ได้พันกันไปจั่งซี้จนจบสี่บทนะครับเนาะ ก็หวังว่าผู้ฟังสิเข้าใจ มื้อนี้เอาเป็นทฤษฎีนิดๆ หนึ่งเนาะ บัดนี้บทที่ 1 เสร็จ บทที่ 1 เสร็จไปปั๊บเนี่ยครับ มาเข้าบทที่ 2 บทที่ 2 คือกันครับ ร่างมาคือกันครับ นะครับ บทที่ 2 ลมที่ 1 ตัวสุดท้ายก็มาผูกกับลมที่ 2 ตัวที่ 3 คือเก่าครับ ลมที่ 2 ตัวสุดท้ายก็มาผูกกับลมที่ 3 ตัวสุดท้ายคือเก่า ผูกไปแบบนี้ครับ เห็นบ่ครับ ผูกนี่ ผูกนี่ เห็นบ่ครับ ตัวนี้ก็มาผูกคือเก่าครับ ลมที่ 4 ลมที่ 4 ตัวสุดท้ายก็ต้องมาผูกกับลมที่ 6 ตัวสุดท้าย เห็นบ่ครับ คือสัมผัส อันนี้ถ้าลงโค้ง อันนี้ก็ต้องลงตรง โค้งหรือตรง เห็นบ่ครับ อันนี้คือกันครับ นี่เห็นบ่ครับ อันนี้ถ้าลงฮี อันนี้ก็ลงฮีนะครับ ฮี นี่ครับ บ่แม่นหี ฮี นะ ฮี ฮี ฟังดี บ่แม่นหีนะ ฮี เดี๋ยวสิหาว่าผมจังไร <laughs> โอ้ย กูจังไรไปแล้วบ่สู <laughs> มานี่ยัน <coughs> โอ้ย หามันถ้าเว้าเรื่องฮี ฮี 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 นี่ มันยิ้มอะเด้ มนุษย์มนานี่เนาะ พวกตัณหาหลายนี่ มาเบิ่งบทที่ 1 ครับ อันนี้สำคัญครับ ถือว่าเป็นศิลปะในการแต่งเพลงลูกทุ่งให้สวยงามเลย บทที่ 1 ลมที่ 8 ตัวสุดท้ายนี่ครับ เห็นปะ เขาจะต้องมาผูกกับบทที่ 2 ลมที่ 4 ตัวสุดท้าย ถ้าตัวนี้คำว่าอวย ครับ บทที่ 8 บทที่ 1 ลมที่ 8 ตัวสุดท้าย ถ้าคำนี้ลงว่าอวย บทที่ 2 ลมที่ 4 ก็ต้องว่า ตัวเนี่ยครับ ก็ต้องลงว่ากวยครับ เห็นไหมครับ อวย เอานะ ตัวนี้ก็ต้องกวย อย่าว่าควายเด้อครับ บ่ได้เด้ ควายมันกินหญ้าอยู่นาพุ้น นี่เห็นบ่ครับ นี่ นี่ เห็นบ่ครับ เป็นแบบนี้ อันนี้พอที่เข้าใจนะครับ เป็นกาพย์ยานี มานี่ คือจั่งพวกกาพย์ยานีหมู่เนี่ยครับ มันก็สิ คือบ้านเฮาเนี่ยมันเป็นประเทศเจ้ากงเจ้ากรหลาย ในสากลโลกเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเจ้าบทเจ้ากลครับ ไปเบิ่ง ลองไปเบิ่งศึกษาตำราฉันทลักษณ์เลยครับ ตำราฉันทลักษณ์ เพิ่นสิจำแนกเป็นประเภทใหญ่ๆ ได้ห้าประเภทพุ้นเด้ มีทั้งกาพย์ มีทั้งกลอน มีทั้งโคลง มีทั้งฉันท์ มีทั้งร่าย บางเทื่อนักแต่งเพลงอาจจะบ่ได้แต่งอยู่ในกาพย์ยานีเลยเสมอไปก็ได้ อาจจะแต่งอยู่ในกลอนนี่แหละ ในโคลง ในกาพย์ ในฉันท์ ในร่าย แต่ว่าหลักการจริงๆ ก็อยู่ในกาพย์ยานี เป็นหลักที่การแต่งเพลงของบ้านเฮาเลยครับ อันนี้พวกอันกาพย์อื่นๆ ก็มีนี่มันเนี่ยครับ คือจั่งพวกไอ้กาพย์สุรางค์ 28 จั่งซั้นน่ะ คือจั่งโคลงนี่ล่ะ โคลงเนี่ย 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 อันเก่าๆ พวกรุ่นศรีปงศรีปาดเพิ่นเนี่ย อยู่แบบนี้ครับ คือจั่งเบิ่งโคลงสี่สุภาพเนาะ มันก็สิแตกต่างจากผังกาพย์ยานีคักเด้ จะไปแต่งเพลงก็ยากก่อนเถาะ โคลงสี่สุภาพ ไปอ่านหัวข้อความดีความชั่ว นั่นนะครับ ถ้าสมมุติว่าแต่เขาแต่งมาครับ ความดีเราหมั่นสร้าง ฟังเลยครับ โคลงสี่สุภาพ ความดีเราหมั่นสร้างเสริมบุญใส่ตัว เพราะสิ่งดีจักหนุนไม่ช้า หยุดทำชั่วเสริมทุน สุขเพิ่มเติมแฮ มีแต่จะคืบหน้าจึงต้องรีบทำ นี่ครับ อันนี้เป็นโคลงของผู้เพิ่นแต่งไว้ก่อนแล้ว บัดนี้ลูกสัมผัสโครงสร้างเขาก็มีคือกัน ก็ผมคงจะบ่เอามาสอนเนาะ เพราะว่ามันออกไปในเรื่องอื่น บ่แม่นเข้ามาในแต่งเพลง ถ้าพี่น้องป้องปายผู้ใดอยากเข้าไปหาอ่าน ก็เข้าไปหาอ่านในหอสมุดแห่งชาติ หอสมุดอยู่บ้าน ผู้ใดอยู่ใกล้เมืองก็ไปอ่านได้เด้อครับ เข้าไปในพวก ในหมวดตำราฉันทลักษณ์นี่นะครับ เพิ่นจำแนกออกมาแล้วก็มีทั้งกาพย์ กลอน โคลง ฉันท์ ร่าย พวกเนี่ย อยู่นี่ผมก็สิเว้าเพราะเป็นกระทู้ วันนี้ก็มาเบิ่งตัวอย่าง มันมีตัวอย่างกลอนดอกสร้อย พวกกลอนนี่ พวกกลอนนี่ครับ เห็นยัง คือจั่งกลอนดอกสร้อยนี่ เห็นบ่ครับ กลอน คือจั่งกลอนดอกสร้อยเนี่ย มันสิก็คล้ายๆ กับอันกลอนผังกลอนกาพย์ยานี 11 การแต่งเพลงเฮาอะนะ แต่มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ มันคล้ายๆ กันเลยแหละ กลอนดอกสร้อยเกี่ยวกับความรักนี่ ความรักเอ๋ยความรักใคร่สมัครผูกจิตพิสมัย อยากยลโฉมชมชื่นรื่นฤทัย อีกเปิดเผยความในให้เธอฟัง ทุกคืนค่ำยามเช้าเฝ้ารำลึก ทั้งยังนึกถึงหน้าเจ้าอย่างมีหวัง ขอโอกาสได้พูดคุยอย่าชิงชัง ฉันจริงจังรักคุณคนเดียวเอ่ย เห็นไหมครับ อันนี้ นี่แหละ อันนี้ก็เป็นพวกกลอนดอกสร้อยเพิ่น มันก็สิเป็นแบบนี้ครับ กลอนดอกสร้อยอะ ถ้าผู้ใดเคยไปศึกษาตำราฉันทลักษณ์กาพย์กลอนโคลงฉันท์ร่ายพวกเนี้ย ก็สิเข้าใจกลอนหมู่นี้อย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ วันนี้ถ้าสมมุติว่ามาเบิ่งกลอนแปด กาพย์ยานีนะครับ เก่าๆ คือจั่งเอากลอนของเพิ่นเลยเนาะครับเนาะ พระเสด็จโดยแดนชล ทรงเรือด้นงามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพรวพลันพราย พรายอ่อนยับจับงามงอน นาวาแน่นเป็นขนัด ล้วนรูปสัตว์แสนยากร เรือลิ้วทิวธงศรสาครลั่น ครั่นครื้นฟอง เห็นไหมครับ เพิ่นก็สิไปแบบนี้ของเพิ่นตลอด มาเบิ่งอีกอันหนึ่งครับ สาวันตะวันยาม ขณะข้ามทิคัมพร เข้าภาคนภาธร ทิศตกก็ร่ำไร รอนรอนและอ่อนแสง นภแดงสิแปลงไป เป็นครามอร่ามใสสุภสดพิสุทธิ์ศรี เรื่อเรื่อเรื่อ <coughs> ณ เมื่อรัตติจะพลัดก็พลันมี มืดมามิช้าทีสถิธรจะจรแทน ริ้วริ้วและริ้วเรื่อย ระยะเจื่อยฉะฉิวแสน เย็นกายสบายแดน มณะด้วยระรวยลม เห็นบ่ครับ กลอนมันก็สิหลากหลาย <coughs> กลอน สมมุติว่าถ้ามันกลอนมันหลากหลายก็จั่งใดก็อยู่ในพวกหมวดอันนี้แหละครับ อยู่ในหมวดกาพย์กลอนโคลงฉันท์ กาพย์มันเป็นจั่งใด กลอนมันเป็นจั่งใด โคลงเป็นจั่งใด ฉันท์เป็นจั่งใด ร่ายเป็นจั่งใด ทุกอย่างที่เฮาเข้าไปเรียนเนี่ย มันจะมีหมดเลยครับ มันจะมีโครงสร้าง บ่ว่าสิเป็นกาพย์ก็เขาก็มีโครงสร้างของเขา บ่ว่าสิเป็นกลอนก็มีโครงสร้างของเขา ฉันท์ก็มีโครงสร้างของเขา บ่แต่เฮาไปหาเขา เฮาเข้าไปหาศึกษาได้เลยครับ พวกอันโครงสร้างแต่ละอย่างละอย่าง มีหมดให้เฮาไปศึกษา เอาตัวอย่างเก่าๆ เนาะครับ กาพย์ยานี 11 เนี่ย กาพย์พญาชัยสุริยา ขึ้นกกตกทุกข์ยากแสนลำบากจากเวียงชัย มันเผือกเลือกเผาไฟกินผลไม้ได้เป็นแรง ร้อนร้อนอ่อนอัสดง พระสุริยงเย็นยอแสง ช่วงดังน้ำครั่งแดง แฝงเมฆเงา แฝงเมฆเขาเงาเมรุธร เห็นไหมครับ บางเทื่อเพิ่นก็บ่ตามโครงสร้างหมดเด้ อันพวกดังๆ แต่เก่าเบิ่งดีๆ นะครับเด้อ ตัวสุดท้าย ขึ้นกกตกทุกข์ยาก แสนลำบาก ถูกต้องไหม บากจากเวียงชัย มันเผือกเลือกเผาไฟ กินผลไม้ ไม้ไฟได้เป็นแรง ถูกต้อง วันนี้ท่อนลมต่อไปเป็นลมที่ 5 ใช่ไหม มันยก ร้อนร้อนอัสดง ดงพระสุริยง เห็นไหมครับ สุริยงก็ยง เย็นยอแสง แสง แสงแรง ช่วงดังน้ำครั่งแดง ที่จริงแดงมันต้องเป็นตัวที่ 3 อันนี้ช่วงดังน้ำครั่งแดง แฝงเมฆเขาเงาเมรุธร เห็นไหมครับ บางเทื่อการแต่งเพลงอยู่ในกาพย์ยานี ก็เป็นผังกาพย์แบบนี้ นี่คือเป็นโครงสร้างให้เฮาอยู่ในตรงนี้ บ่ให้ออกนอกกรอบหลายจนเกินไปนะ แต่ว่าออกไปก็บ่ ออกไปสองแถวสามแถวก็บ่เป็นหยัง แต่ขอให้ผูกไว้แบบนี้ คือจั่งช่วงดังน้ำครั่งแดง แฝงเมฆเงา แฝงเมฆเขาเงาเมรุธร เห็นไหมครับ แดงเพิ่นจะขึ้นแฝง เพิ่นกระแทกเข้าไปเลยเนาะครับ เพิ่นกระแทกเข้าไปเลย มานี่กาพย์ บ่มันกาพย์ยานี มันคือยังไปกาพย์ คือจั่ง บัดนี้กาพย์สุรางคนางค์ 28 มันก็เป็นไปอีกแบบนึง แต่นี่เพิ่นก็บ่เอามาเขียนเพลง พวกกาพย์สุรางคนางค์ 28 น่ะ เพิ่นก็ขึ้นไปแบบนี้ครับ ขึ้นใหม่ในกล กอกาว่าปนละคนกันไป เอ็นดูภูธรมานอนในไพร มณฑลต้นไทรแทนไพชยนต์สถาน ส่วนสุมารี วันทาสามีเทวีอยู่งาน เฝ้าอยู่ดูแลเหมือนแต่ก่อนกาล ให้พระภูบาลสำราญวิญญาณ เห็นไหมครับ มันก็ได้ไปอีกแบบหนึ่งนะครับเนาะ บัดนี้ก็ คือจั่งฉันทลักษณ์จั่งซี้แหละครับ กลอนกาพย์ ฉันท์มันมามีกาพย์ มีกลอน มีโคลง มีฉันท์ พอไปถึงฉันท์ ฉันทลักษณ์กาพย์ฉบัง 16 อย่างเงี้ย หนึ่งบทมีสามวรรควรรคที่ 1 มีหกคำ วรรคที่ 2 มีสี่คำ วรรคที่ 3 มีหกคำ รวมหนึ่งบทมี 16 คำ เห็นไหมครับ ฉันท์เนี่ย หนึ่งบทมีสามวรรค คนเนี้ย วรรคที่ 1 มีหกคำ วรรคที่ 2 มีสี่คำ วรรคที่ 3 มีหกคำ แล้วก็รวมหนึ่งบทมี 16 คำ นี่ อันเนี้ย ฉันทลักษณ์เนี่ย ถ้าเฮาเข้าไปอ่านไปหยังแล้ว การแต่งเพลงมันก็สิมาเสริมเฮา บัดนี้คันสิมาคอมเมนต์ถามผมทั้งไลน์ทั้งหยัง มันก็สิได้ส่ำนี้ เพราะว่าผมสอนแต่งเพลงนะครับ บ่แม่นว่าสิมาสอนแต่งกลอนโดยเฉพาะ เพิ่นก็มาถามว่า อันที่อาจารย์เฮ็ดเป็นวงกลม เฮ็ดเป็นโครงสร้าง เขาเอิ้นว่าจั่งใด โอ้ อันนี้บ่คุณน้อง คุณพี่ คุณพ่อ คุณแม่จ๋า เพิ่นเอิ้นผังกาพย์ยานี 11 เด้อ เป็นโครงสร้างการแต่งเพลง ผังกาพย์ยานี วันนี้คุณน้องคุณพี่คุณน้องคุณนุ่งทั้งหลาย ถ้าอยากฮู้ว่า กาพย์มันมีเท่าใดเนาะครับ เฮาเข้าไปศึกษาก็ได้ ในหมวดตำราฉันทลักษณ์ เพิ่นจำแนกออกมาแล้วบ้านเฮาน่ะ โอ้ ห้าพุ้นแล้ว มีกาพย์ มีกลอน มีโคลง มีฉันท์ มีร่าย วันนี้ทุกอย่างนี่ครับ เพิ่นสิมีโครงสร้าง บ่แม่นมีแต่โครงสร้างกาพย์ยานีเด้ครับ โครงสร้างของกาพย์ ของกลอน ของโคลง ของฉันท์ ของร่าย ทุกแขนงอะครับ ที่ปลีกย่อยออกไป เพิ่นสิมีโครงสร้างให้หมด ให้ไปศึกษาหาอ่าน หรือถามผู้ที่เพิ่นฮู้จริง เรียนจริงมา เพิ่นก็สิบอกเนาะครับ บ่ เพิ่นก็สิเต็มใจบอกสู่ผู้สู่คน วันนี้ก่อนโครงสร้างการแต่งเพลงเนี่ยครับ ผังกาพย์ยานีเนี่ย อาจจะพุ้น เฮาเอาไปแต่งเป็นสตริงก็ได้ครับ ก็บ่ถึงกับสัมผัส ก็มีแต่ว่าเอาตัวนี้ เฮาสิแต่งสตริง แต่งเพลงเพื่อชีวิต แต่งหมอลำ หมอลำนี่ หมอลำซุมื้อนี่มันก็จะมีลำนอกลำใน ลำนอกนี่ครับก็คือลูกทุ่งนั่นแหละ เอาไปเสริม ลำในก็คือเป็นลำอีหลีของวัฒนธรรม การลำของภาคอีสาน อาจจะเป็นลำสารคาม ลำขอนแก่น คือเป็นลำเดินนะครับ เป็นลำอีหลีนะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ <coughs> ก็ผมก็แนะนำอีกหนึ่งว่า ถ้าสิเข้าไปศึกษาโครงสร้างในบทกวีจริงๆ เนี่ย ต้องเข้าไปพุ้นแหละครับ ตำราฉันทลักษณ์กาพย์กลอนโคลงฉันท์ร่าย ที่ผมเอามาสอนการแต่งเพลงนี่ มันอยู่ในกาพย์ยานี 11 นะครับ ผมก็อยู่ในวงแคบนี่ แต่สิเอามาสวนกันหลาย ก็ย้านผู้เพิ่นที่อยากมาเรียนอีหลีก็มีนี่ ที่ผมสอนนี่ เพิ่นยังว่าฟ้าวๆ สอนผมสิได้จำ ค่อยๆ ไปนำกัน หล้าหำคำปีแพง พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายสู่ผู้สู่คนเนาะ นี่ พ้อกันไปโดนๆ ช่วงโควิดเริ่มจักหน่อยก็เริ่มดีขึ้นแล้ว ก็เริ่มมีงานเข้ามาแล้ว มื้อนี้ก็มีงานเข้ามาแล้ว ก็สิบ่ค่อยได้มาเห็นดอก ก็สิฟ้าวสอนถิ่มปุ๊บโลด มื้อนี้ก็สิออกไปทำมาหากิน บ่มาวนกับยูทูบให้มันเมื่อยเนาะ <laughs> เอา คลิปนี้ก็หวังว่าเนาะครับเนาะ ย้ำทีหนึ่งนะครับ เรื่องกลอนมีผู้คอมเมนต์ไปทางไลน์หลายเลย เป็น 10 เป็น 20 เข้าไปศึกษาตำราฉันทลักษณ์แล้วครับ เรื่องกาพย์กลอนโคลงฉันท์ร่าย โครงสร้างทุกอย่างมีหมด วันนี้ก็สรุปว่าโครงสร้างที่ผมนำมาให้เบิ่งนี่ ที่ว่าโครงสร้างการแต่งเพลงนี่ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะ เพิ่นเอิ้นว่า กาพย์ยานี 11 กับผังกาพย์ยานี 11 ซึ่งใช้เป็นหลักสากลในการแต่งเพลง แล้วก็แปลไปเป็นทั้งลูกทุ่งชีวิต หมอลำ สตงสตริง เอาตัวนี้ไปแปลขยายได้หมดครับ ไผเฮ็ดงามก็เพลงก็เป็นอมตะ ไผเข้าอยู่ในรูป งาม แล้วก็ถูกต้อง แล้วก็คม แล้วก็คำพูดคำจาภาษาก็ต้องถูกยุคถูกสมัย เพราะสมัยซุมื้อนี่ก็เข้าใจครับ จั่งผมนี่ก็อายุหลายแล้ว สมัยซุมื้อก็ต้องใช้ภาษากับสมัยซุมื้อ ให้มันบาลานซ์เข้ากับศิลปะนำ คือจั่งสมัยซุมื้อบางคนเพลงก็ดังก็คือเว้าเอานะครับ เว้ามันดัง เว้าใส่ดนตรี แล้วก็อาศัยใช้เสียง ใช้เทคโนโลยีในการมิกซ์ ในการเอดิตเข้ามาซอย จั่งซี้มันก็ดังมาโดน มันก็เป็นอมตะ พอ 6-7 ปีมันก็หายไปปั๊บเนาะครับ ถึงจะเป็นเสียงดีดนตรีดี มันก็บ่ได้เป็นอมตะคือเพลงรุ่นเก่า คือถ้า 6-7 ปีผ่านมาแล้วก็ถิ่มก็ถิ่มเลยล่ะ อีก 10 ปีข้างหน้า 20 ปี บ่มีผู้ใดเก็บมาฟังคือจั่งเพลงพุ้นนี่ครับ ผู้ใดก็ว่าล้าสมัย ผมเห็นว่ามันล้าสมัยเพลงลูกทุ่ง คือจั่งทูลทองใจ คือจั่งอาจารย์ชาย มันถึงคือเพชรสุพรรณ รพินทร์ ภูไท สานีประจวบ จั่งซี้ครับ บ้านเฮาก็เอามาฟังยามใดก็ม่วนยามนั้น คือจั่งมนต์รักลูกทุ่งจั่งซี้ครับ ฟังยามใดก็นึกถึงอดีต นึกถึงควายทุยควายตู้อยู่บ้านนอกตลอดเนาะครับ อันนี้ก็เป็นคติเตือนใจ เรียนรู้ เราพยายามศึกษาทุกมุมทุกมุมก็สิเข้าใจเองเนาะครับเนาะ ว่าผมเอามาขยายส่ำนี้ก็เข้าไปค้นคว้าหาศึกษาได้เนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงสิได้ความรู้บ่น้อยก็หลายนะครับ กราบขอบคุณครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณครับผม